ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อ สิบห้า จังหวัดเจอฝนฟ้าคะนองเตรียมรับมือ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดระยะนี้ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลจีนใต้ทำให้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองนะคะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนกับร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย บางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศจะร้อนและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะคะ บางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ